มีอะไรบ้างนะครับพี่อ้อวัตถุดิบ
อุ้ยลืมกระเทียมพริก
ถ้าบ่เอานาได้อยู่
ครับผมพริกกระเทียม
กระเทียมกระเทียมค่ะ
อายคือว่าว่า
ครับผม
ก๊อฟเอากระเทียมให้พี่หน่อย
แย่ให้เด้อเห็นเด้อ
ลงไล่
กระเทียม
ก๊อฟเอากระเทียมมา
อ๋อได้ค่ะ
ยังก่อน
กระเทียม
เพื่อ
ในห้อง
แล้วก็แจ้งเหมือนที่เขาแจ้ง
ใส่พอไหมพอเอาเผ็ดไหม
ขอไม่เผ็ดนะครับพี่อ้อ
ไม่เผ็ดเนาะ
เฮ้ยนี่ไงพี่อ้อพอบ่หนังกระเทียม
เบื่อแล้ว
คนละเดียว
เอาดิ
ดีใจกันแล้ว
คือผมเนี่ยวะคุณได้ทอดเนี่ย
พี่ปุ้ยทำ
จะพอทอดเอง
โอ้ยจังปกติก็ใส่น้ำตาลปี๊บ
สูตรตามใจผมเลยอืม
กำลังใจล้นหลาม วันนี้ก็ตัดตอนมันแหลกกันบ่
ครับผม น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำต้องเข้าแล้วนี่ โฆษณา
โอ้ยเนี่ย
ยอดอะไรวะ
เริ่มจะมา
แล้วก็ใส่อะไรครับ
มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศจะมีสองแบบนะคะก็ค่ะ
ไปประกาศหินไหมครับ
เทศ
หนูมาจากบ้านแต่สมีแหละปลาแดกมีแต่ปลาเหลืองแม่นไหล
วางไว้ ฝาเหลือง
มันใส่แกงบ่น้องหมี
มียำเป็นตาแสบ
ใช่ฝาเหลืองอะสำหรับใส่แกงใส่มะนาวนะคะ
ใช่ปลาเหลืองไม่เหรอ น้ำเงือง
มะนาว
มะนาว
แล้วแต่ความเปรี้ยวของเราที่เราชอบนะคะ
อันนั้นตักได้ยัง
ต่อไปใส่
ตักได้เลยครับน้องหมี
ตักยัง
ผักชีฝรั่ง
ครับผม
ชีฝรั่งนะคะ
อันนี้เราจะไม่มีเส้น อ่า
ไม่มี
เส้นมะละกอนะครับพี่
จานใหญ่
ไปนะคะเราใส่ปลาร้า
แล้วก็น้ำปลานะครับ ตาแม่บุญล้ำ
ปลาร้า
โอ้ปลาร้าน้ำปลามาตายแล้ว กี่กี่ทัพพีครับ
สาม
สามทัพพี เงียงเนอทางหุ่น แล้วก็น้ำปลาใช่ไหมครับพี่
แกนหนังงัว
จางเหรอมันจางเหรอคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับผม
เพราะว่าหนูตักไว้ถ้วยนึงให้ผอเด้
มาตักระบอก
พออยู่ไหม
พอไม่อยู่ใส่ถุงใส่เอา
ไม่อยู่ตักไว้ให้แล้ว
ใส่ถุงใส่เห็นแล้ว
เอาอันนี้ยังตักมาทันแล้วได้นี่
แกบอกว่าไม่มีคนทำให้กินใส่น้ำปลา
ที่ไปส่งเอาหน่อยว่าหัน นี่เด้อหมีเด้ออีกสองถ้วยเด้อ
เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ
ครับผมการติดชีวิต
อย่าล้นอย่าล้น
วิธีครัว
ต้องเติมต้องเติมรสเค็ม
ไอ้กูมันต้องแซ่บ
ครับผม
เจ้มจน
เจมจแล้วก็จะเป็น
ไปไป เรียบร้อยนะคะ
ขนมจีนนะครับทีนี้
ขนมจีนอยากได้เส้นยาวไม่ต้องตัด
ครับผม
ไข่มดไข่ไข่ด้วย
อืม
บอกอยู่ว่าให้อันซับให้ไล่อันอันนั้นขายผู้ชาเชือกขายผู้ชาเกมขายผู้ชารับรองมีคนมาติดตามเยอะขายผู้ชา
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อือหือ
มีไหม อ่า ในรายชื่ออะยังไม่มี
อืม
เท่าไหร่คะ
นักเรียนรอยต่ออะไร
อนุบาลสามปสามแล้วก็ปหก
ต่อไปนะคะใส่แคบหมู
ครับผม
ชิมก่อน
ต้องไปขอจานกันได้ไหม
เป็นไงบ้างครับพ่อ
โอเค
แซ่บมาก
โอเคมาก เราใส่ไอ้นี่ไหม ใส่หม้อไหม
ครับใส่ใส่หม้อตรงนั้น
ไข่มดแดงนี่แหละ
เขาไปหาสลับกับเขาบ่
เนาะ
แบบให้โรงเรียนเขามาอยู่ด้วยกันเขาไปหาลุงด้วยหนูก็ไม่รู้ได้อยู่กับใคร
อ่าเสียว
หนูถ่ายรูปไว้ด้วยของ
มาแกะถุงเลยไหมพี่ก็ถ่าย
ต่อไปเป็นการ
แกะแคบหมู
หนองเวงบอยแก
วาสนา
หนองม่วง
เอาเมื่อคืนนี่เพิ่งไปชวนบอกพอพอโรงเรียนเก่าไหมโรงเรียนลูกเก่า
ว้าว
สุดยอดเลยว่ะ
เอาเราก็ไม่เห็นเรา
ว้าว
อันนี้คือทำคอนเทนต์เฉยๆใช่ไหมกินไม่ได้เอางานไปกัน
ทำกินสิ เอาช้อน
โอ้ย
เฮ้ยได้อยู่กับเจยุพาไม่เป็นไร
เหรอ
ไปอยู่มีมูอยู่ เจยุ
ไอ้ห้องนี่อันแนวห้องคุกปะ
บอมี
นี่
เอาอันนี้ได้ไหมไม่ได้ มีเอาจานมา
มีที่รองกันโต๊ะเก้าอี้ไหม
สุดยอดครับพี่ครับผมเรียบร้อย.
เรื่องไหนมันดื่มไหม